เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนไทรทองอุปถัมภ์ หลักปรัชญา ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณ เช่น ไม่ฟุ่มเฟือย ตัวอย่างนะคะ ของเล่นที่บ้าน ของเล่นที่ยังใช้ได้ ไม่ควรซื้อใหม่ ควรใช้สิ่งของด้วยความพอประมาณ ความพอประมาณ ทำงานด้วยอาชีพสุจริต ไม่เป็นโจรขโมยของคนอื่นนะคะ ความมีเหตุผล เช่น คิดไตร่ตรอง ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักอดออมนะคะ ภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว มีการวางแผน มีเงินเก็บในยามจำเป็น เช่น ยารักษาโรค เช่น เพื่อการเรียนการศึกษา เช่น เพื่ออาหาร และเช่น เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้า การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่อยู่อาศัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำนา อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแหล่งน้ำ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำสวนนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญา ใช้สิ่งของน้ำและไฟอย่างประหยัด อดออม การปฏิบัติตามหลักปรัชญา รับประทานอาหารและนมให้หมดไม่เหลือทิ้ง แต่งกายด้วยตัวเอง การปฏิบัติตามหลักปรัชญา เก็บของเล่นเข้าที่ เข้าแถวตามลำดับก่อนและหลัง การปฏิบัติตามหลักปรัชญา เลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ ปลูกผักรักสุขภาพ กิจกรรมท้ายหน่วย ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเล่าเรื่องตนเอง มีวิธีปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างแล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ